สวัสดีครับป๋าธีร์ฟิสิกส์นะครับ คราวที่แล้วเราพูดถึงเรื่องของความดันบรรยากาศ กับ การใช้หลอดดูดนะครับ เรื่องของความดันบรรยากาศนะซึ่งเราหาไว้แล้วนะครับ ความดันบรรยากาศก็คือ พี เอ นะ ก็จะมีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบหก เซนติเมตร ปรอท นะ หรือ เท่ากับหนึ่งบรรยากาศนะ บรรยากาศ ในระบบ เอส ไอ ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งสาม คูณ สิบ ยกกำลัง ห้า นิวตันต่อตารางเมตร อันนี้จะเท่ากันหมดฮะ แต่ว่าคนละหน่วยเท่านั้นเอง นี่คือความกดอากาศหรือความดันอากาศปกติที่ระดับน้ำทะเลนะครับ ที่ระดับน้ำทะเล ทีนี้เราก็มาดู การทำงานของปั๊มดูดทั่วๆไป ว่าปั๊มดูดทั่วๆไปสมมุติว่ามีประสิทธิภาพสูงสุดสามารถดูดอากาศในท่อออกจนกระทั่งถึงระดับ เป็นสูญญากาศนะอันนี้เป็นสมมุตินะฮะแต่จริงๆไม่สามารถทำได้นะสมมติว่าเป็น สูญญากาศ สมมติว่าเป็นสูญญากาศซึ่งไม่สามารถทำได้นะสมมุตินะครับ งั้นถ้าเรามาพิจารณาที่ตำแหน่ง ภายในท่อ นะ กับภายนอกท่อสมมุติว่าเป็น ที่ตำแหน่ง A และตำแหน่ง B กันแล้วกันนะครับ สมมุติว่า ระยะนี้เป็นระยะสูงสุดนะเป็นระยะสูงสุดที่สามารถปั๊มได้นะครับก็คือ H สูงสุดเลยนะฮะ เราก็จะได้ว่า นะ ตามหลักก็คือความดันที่ ระดับเดียวกันในของไหลนะความดันในระดับเดียวกันของของไหล นะจะมีค่าเท่ากันนั่นคือเราจะได้ พี เอ จะเท่ากับ พี บี นะ พี เอ ก็คือความดันที่เกิดจาก น้ำหนัก ของของเหลวในที่นี้ให้เป็นน้ำนะครับอันนี้เป็นน้ำให้เป็นน้ำ เขาก็เรียกว่าที่จุด A นั้นเป็นความดันเกจนะ ความดันเกจหรือความดันของน้ำก็ได้อ่ะ water นะเท่ากับที่ B อ่าความดันเกจก็จะหาได้จาก rho G H นะครับเท่ากับความดันที่ B ก็คือความดันบรรยากาศ ทีนี้เราจะมาหาความสูงระยะสูงสุดที่เป็นไปได้นะครับ ก็คือแทนค่าเราจะได้ h มีค่าเท่ากับ พี เอ หารด้วย นะ rho G นะแทนค่าเอาแบบง่ายๆนะครับ ตัวเลขกลมๆก็ได้ ตัวนี้ก็คือ หนึ่ง จุดศูนย์หนึ่งสาม คูณ สิบ ยกกำลัง ห้า นิวตันต่อตารางเมตรหารด้วย นะครับค่าโรก็คือ หนึ่งคูณสิบ ยกกำลังสามอันนี้ก็เป็นนิวเป็นกิโลกรัมนะครับ เป็นกิโลกรัม เป็น กิโลกรัม นะต่อลูกบาศก์เมตร คูณด้วยค่า G ค่า G เอาประมาณ สิบ ก็แล้วกันฮะประมาณนะครับ สิบ เมตร ต่อวินาทีกำลังสองอันนี้ใส่หน่วยให้ไปด้วยนะคลิปนี้นะครับ ซึ่งคำนวณออกมาแล้วจะได้ค่า h เอาโดยประมาณก็แล้วกันนะโดยประมาณ นะ โดยประมาณค่า h ก็อยู่ที่ประมาณ สิบ เมตร อันนี้ในเชิงทฤษฎีนะครับ สิบ เมตร เพราะฉะนั้นในทางปฏิบัติเราไม่สามารถสูบได้ถึงระดับ สิบ เมตร เพราะว่าเราไม่สามารถ สร้างปั๊มที่มีประสิทธิภาพสูงดูดจนกระทั่งกลายเป็นสูญญากาศได้ นั่นก็หมายความว่าถ้าเราจะดูดน้ำจากบ่อหรือจากสระโดยใช้ปั๊มดูด ความลึกจากผิวน้ำถึงตัวปั๊มจะต้องไม่เกิน สิบ เมตร ถ้าเกิน สิบ เมตรเมื่อไหร่ ปั๊มก็ไม่สามารถดูดน้ำขึ้นมาได้ น้ำจะขึ้นมาแต่ไม่ถึงปั๊มนะครับ จะไม่ถึงปั๊ม เพราะฉะนั้นวิธีการที่จะดูดน้ำขึ้นมาได้ ถ้ามันลึกเกิน สิบ เมตร จะต้องเอาปั๊มลงไปอยู่ใกล้ๆกับน้ำแล้วก็สูบแล้วก็ดันขึ้นนะครับ นะครับ นี่คือการทำงานของปั๊มแบบดูด ปั๊มก็ยังมีหลายรูปแบบนะครับ อย่างเช่นปั๊มที่เขาเรียกว่า submerge ก็คือหย่อนลงไปจากข้างล่างแล้วก็อัดขึ้นมา ถ้าเป็นแบบนี้สามารถ สูบได้ สามารถสูบได้ ขึ้นอยู่กับ กำลังของลูกสูบ กำลังของเครื่องสูบนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ